สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูไม้นะคะ นักกิจกรรมบำบัดประจำศูนย์กระตุ้นพัฒนาการเด็ก Mind Brain and Body ค่ะ แล้วก็คุณครูต้นนะคะ นักกิจกรรมบำบัดผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Ayres Sensory Integration ค่ะ สำหรับเคสวันนี้นะคะก็เป็นเคสของเด็กโตค่ะที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ตอนเป็นเด็กๆนะคะ น้องมีปัญหาทางด้าน sensory ค่ะ แล้วก็ไม่ได้รับการบำบัดรักษานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อายุ 12 ปี 8 เดือนแล้วค่ะ แล้วก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาตินะคะ ชั้นเกรด 8 นะคะ แล้วก็มาเข้ารับการประเมินเนื่องจากผู้ปกครองกังวลในเรื่องของ sensory issue ค่ะ สำหรับ history นะคะ น้องคิวนะคะ เด็กชายชาวต่างชาติค่ะ เคยได้รับการประเมินนะคะ เมื่อ 4 ปีที่แล้วที่โรงเรียนค่ะ ไม่พบ ADHD หรือว่า Autism นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ น้องมีปัญหาในส่วนของ emotional problem ค่ะ ซึ่งถ้าเขารู้สึกว่า อุ๊ย มี something wrong นะคะ เขาก็จะ explosive emotional ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ regulate ตัวเองได้ค่ะ แล้วเขานะคะก็ยัง sensitive ต่อเสียงด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น bell at school นะคะ loud TV ค่ะ หรือว่า music นะคะ แล้วก็เขาจะเอามือปิดหูตัวเองบ่อยๆ เมื่อได้ยินเสียงเหล่านั้นค่ะสำหรับ favorite activity ของน้องนะคะก็คือ Airsoft BB gun ค่ะ แล้วก็จุดเด่นของน้องนะคะ น้องก็จะมีความรู้นะคะ เกี่ยวกับชนิด อุปกรณ์ รุ่น ประเภทของอุปกรณ์ทางด้านการทหารค่ะ สำหรับ assessment data นะคะ ก็จะใช้ 5 แบบทดสอบนะคะ อันแรกค่ะ sensory profile ค่ะ อันที่ 2 นะคะ sensory processing measurement ค่ะ ส่วนอันที่ 3 นะคะ clinical observation for evaluation in sensory integration ค่ะ สำหรับอันที่ 4 นะคะ developmental test of visual perception 2 ค่ะ หรือว่า DTVP2 นะคะ อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็น Vanderbilt Assessment Parenting Rating Scale ค่ะ สำหรับ Sensory Profile นะคะ หลักๆ เราก็จะเจอปัญหาทางด้าน Auditory Processing ค่ะ Oral Sensory Processing Modulation of Movement Affecting Activity Level Emotional Reactive Poor Registration แล้วก็ Sedentary ค่ะ สำหรับแบบทดสอบ Sensory Processing Measure นะคะ ก็จะพบปัญหาหลักๆ ในด้านของ Hearing แล้วก็ Planning and Idea ค่ะ มาในส่วนของ Clinical Observation นะคะ เราก็จะพบปัญหาหลักๆ ในด้านของ Equilibrium Reaction ค่ะ Flexor Pattern in Supine ค่ะ Primitive Reflex STNR ATNR แล้วก็ Bilateral Coordination ค่ะ สำหรับแบบทดสอบ DTVP2 นะคะก็จะพบว่าในด้านของ General Visual Perception แล้วก็ Visual Motor Integration นะคะ Percentile อยู่ในเกณฑ์ Average ค่ะ แล้วก็ในด้านของ Motor Reduced Visual Perception นะคะ Percentile อยู่ในเกณฑ์ของ Above Average ค่ะ แต่พอมาดูใน Subtest ของ Visual Motor Speed นะคะ พบว่าคะแนนอยู่ใน below average ค่ะ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นในทักษะการเขียนหรือว่า handwriting ของน้องนะคะ สำหรับแบบประเมินสุดท้ายนะคะ Vanderbilt Assessment ค่ะ ก็ไม่พบว่าน้องเข้าเกณฑ์ความเสี่ยงสมาธิสั้นนะคะ แต่พบในกลุ่มของ Coexist ค่ะ ในด้านของ Oppositional Defiant Disorder ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Classroom Behavior นะคะ ก็พบปัญหาในส่วนของ Following Direction ค่ะ แล้วก็ Organization Skill ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของการวิเคราะห์ Case Study ค่ะคุณต้นมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ
ครับสำหรับน้องคิวนะครับเด็กชายอายุเยอะละ 12 ปี 8 เดือนนะครับ มาด้วยเรื่องของผู้ปกครองกังวลในเรื่องของ sensory issue นะครับซึ่งจากการประเมินของเราเนี่ยก็จะเจอปัญหาใน 2 ด้านนะครับก็คือในด้านของระบบ auditory processing หรือว่าการฟังของน้องนะครับแล้วก็ในด้านของ motor coordination ของน้องนะครับซึ่ง จากแบบประเมินของเราเนี่ย ก็ทั้งใน checklist ของผู้ปกครองนะครับแล้วก็ทางการทดสอบ clinical observation ของเราก็จะเห็นปัญหาที่ชัดเจน ในการทำงานของระบบ somatosensory system vestibular system แล้วก็ auditory system นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ link hypothesis หรือว่าตั้งสมมติฐานได้ว่าการที่น้องคิวเนี่ยมีปัญหาทางด้าน sensory issue นะครับก็เป็นผลมาจากการทำงานที่ขาดประสิทธิภาพของระบบ Ayres Sensory Integration นะครับทั้งในด้านของการปรับระดับข้อมูลความรู้สึกหรือว่า sensory modulation นะครับที่ทำให้น้องเนี่ยมีการตอบสนองมากเกินไปหรือว่า over responsive ต่อเสียงที่ได้ยินนะครับแล้วก็ ในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นในด้านของการรับความรู้สึกสั่งการเคลื่อนไหวหรือว่า sensory based motor นะครับที่ทำให้น้องมีความยากลำบากในการควบคุมสหสัมพันธ์ของร่างกายนะครับทั้งในเรื่องของ กล้ามเนื้อมัดใหญ่และก็กล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับซึ่ง การทำงานที่ขาดประสิทธิภาพในระดับ sensory เนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของสมองส่วนบริหารจัดการหรือว่า EF นะครับที่ทำให้น้องเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมตนเองหรือว่า self regulation นะครับการควบคุมอารมณ์หรือว่า emotional control นะครับแล้วก็รวมไปถึงทักษะการจัดการงานหรือว่า organizing skill ด้วยนะครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการวิเคราะห์ Case Study ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นช่วง Q&A ค่ะสำหรับเคสนี้นะคะก็อายุ 12 ปี 8 เดือนแล้วนะคะ ซึ่งเป็นอายุที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ คุณต้นคิดว่าน้องยังสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้อยู่หรือเปล่าคะ
ครับก็ เมื่อทดสอบแล้วจึงพบปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อ performance ด้านต่างๆของน้องอยู่เนี่ยก็ยังไงก็ต้องเร่งพัฒนานะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะอายุ 12 ปี 8 เดือน แล้วก็เป็นเด็กชายชาวต่างชาติ ซึ่งกำลังจะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นตอนต้นแล้วเนี่ย โดยจากประสบการณ์นะครับก็เรายังสามารถที่จะพัฒนาการทำงานของระบบประสาทพื้นฐานหรือว่า sensory system นะครับ ได้อยู่นะครับเพื่อที่จะไป support การทำงานของระดับ cognitive function หรือว่า executive function ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ เป็นความสามารถหรือว่าเป็นสิ่งที่ติดตัวน้องในระยะยาวนะครับทั้งในด้านของ organizing skill self regulation หรือว่าเรื่องของ self esteem ต่างๆนะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการวิเคราะห์ case study เด็กโตที่มีปัญหาทางด้าน sensory issue ค่ะ หากผู้ปกครองท่านไหนนะคะ พบว่าบุตรหลานของท่านมีปัญหาคล้ายๆกับ case study เหล่านี้นะคะ ขอแนะนำว่าให้รีบไปพบกับนักกิจกรรมบำบัดผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Ayres Sensory Integration ด้วยนะคะ ก่อนที่ปัญหาพื้นฐานเหล่านี้จะไปกระทบต่อพัฒนาการทางด้านอื่นๆของน้องค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ